สวัสดีครับท่านสมาชิกนะครับเออคุยกัน หลังหวยออกนะครับหลังหวยออก นะครับ คือ นี่ครับ ไอเลขสามสี่สี่สามเนี่ยนะครับมันก็เป็นอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ใช่ว่าผมถูกนะอ่ะให้ดูก็ได้นะถ้าสมาชิกดูเนี่ยนะครับเนี่ยใบลอตเตอรี่ผมอ่ะนี่นะครับ นี่ ก็คือเลข นะครับนี่นี่เนี่ย ผมเน้นให้สามสี่เนี่ยนี่วงกลมสีแดงนั่นแหละครับนี่นะ อ่านี่ตัวเก่านะ ก็งวดที่แล้วท่านสมาชิกก็ดูเอาเลขมันออกอะไร นะครับเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองเลขเบิ้ลเลขล็อก แล้วก็เลขล่างหกหกนะครับก็ล็อกนะผมบอกแล้วไงเขาหลอกนะรัฐบาลเขาหลอกไม่ให้ประชาชนถูกแน่นอนเชื่อผม แล้วก็งวดนี้มันออกอะไรมาดู นะครับอ่ะดูเลยนี่ ดูเลขนะครับนี่เนี่ยรางวัลที่หนึ่งหกตัวนะครับเก้าสามหนึ่งสี่สี่หกนะครับและเลขล่างสี่สี่อ่ะเออ ก็ถามดูว่า ลูกบอลอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ทำไมเลขมากองกันอยู่ตรงนี้นะฉะนั้นนี่แหละนะ ผมก็ได้เลขสี่อยู่นะ นะครับ ท่านสมาชิกต้องดูตรงนี้นะครับวันนี้ขออภัยด้วยนะมันจะสายนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เอาค่ากองมา มาดูเอานะครับ ดูเอานะ งวดที่แล้วนะครับนี่นี่นี่มาดูมาดูเลขล่างที่ผมทำไว้นะ ไอ้สองชุดนี่นี่นะครับนี่เนี่ยตัวนี้นี่เห็นไหม เนี่ย นี่เนี่ยครับเก้าสี่หนึ่งสี่นะครับ มันออกสี่สี่นะ มันก็คือผิดนะอ่ะ งวดนี้นะท่านสมาชิกก็ต้องคิดหนักเลยแหละเพราะว่าเลขบนเลขล่างผิดหมดเลย เอ่อเลขเลขบนผมให้สามสี่เลขล่างผมให้หนึ่งสี่กับเก้าสี่นะแต่มันออกสี่สี่ก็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 บอกแล้วไงก็บอกว่าเลขมันเบิ้ลอ่ะมันล็อกอ่ะมันถูกยาก ผมอธิบายท่านสมาชิกทุกทุกครั้งนะตอนผมบอกว่าถูกเลขเลขเนี่ยมันถูกยากมากนะระมัดระวังด้วย นะครับแต่ผมทำช่อง YouTube ท่านใดที่ติดตามก็ติดตามไปนะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่ ดูเอาดูตั้งแต่ต้นคลิปให้จบคลิปนะครับ การทำทำเลขดับดับไหม ผมพูดงวดที่แล้วผมบอกดับสองอ่ะดับไหมนี่ไงศูนย์บวกสองดับสอง อ่าหกบวกหกไปได้ได้สิบสองดับสองดับ อ้าว มันไม่มีเลขเลขสองในสองตัวล่างเลยมันออกสี่สี่แล้วก็ศูนย์สองเนี่ย ไอเลขสองดับเพราะว่ามันออก สี่สี่หกถูกไม่ถูกนี่นี่นะอ่ะมาดูตัวนี้ นี่ครับ ในสิบเจ็ดชุดทั้งหมด ของงวดที่แล้วนะครับผม เน้นให้ท่านสมาชิกสามสี่กับสามห้าเท่านั้นเองนะครับในสิบเจ็ดชุดแล้วก็เลขล่างผมให้เก้าสี่กับหนึ่งสี่ นะครับมันไม่ออกก็เลขเบิ้ลไง มันจะออกได้ยังไงนะมันเบิ้ลอ่ะสี่สี่อ่ะใครจะมีอ่ะนี่ดูเอา เบิ้ลไหม ท่านสมาชิกดูดีสี่สี่หกก็คือเลขเบิ้ลแหละครับเนี่ยเบิ้ลล็อกอ่ะแล้วก็สี่สี่แหละเบิ้ลล็อกอ่ะ ลูกบอลอ่ะ ถามว่าลูกบอลของแต่ละหนึ่งถึงเก้าเนี่ยหกหลักอ่ะ หกตัว ทำไมเลขสีมากองกันก็ก็นี่ไงผมบอกว่ามันถูกยากนะครับนะ ระมัดระวังด้วยแต่ถ้าท่านใดที่สนใจติดตามนะครับช่องของผมเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับผมลงให้ ผมทำเสร็จแล้วนะครับทำเสร็จแล้วงวดหน้าติดตามเลยนะครับงวดหน้าติดตามเลยทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางบนและล่างมันจะมีตัวชนอยู่งวดหน้าน่าจะมีเฮอ่ะผมให้ดูแป๊บเดียวนี่ครับนี่ งวดหน้านะ <laughs> ผมจับชุดแล้วแต่แต่แต่ผมยังไม่ให้ดูนะครับจับชุดเรียบร้อยแล้ว เอ่อเก้าชุดกับหกชุดแล้วก็เลขล่างมันจะมีอยู่ นะครับเลขล่างมีอยู่ในไหนสูตรนี้แหละครับนี่สูตรนี้ก็งวดหน้าก็มันจะได้แบบนี้คือ คืองวดงวดที่แล้วเนี่ย สูตรสูตรอันนี้สามชุดสูตรนี้หกชุดนี่เลขที่มันชนกันคือคือเลขสี่ เออไม่เป็นไรครับนะอดทนนิดนึง นะครับอดทนงวดหน้าค่อยว่ากันน่าจะมีเฮถ้าไม่เบิ้ลนะ ผมรับประกันเลยล้านเปอร์เซ็นต์ถูกแน่นอนงวดหน้านะครับถ้าไม่เบิ้ลนะถ้าเลขออกปกติอ่ะเข้าแน่นอน นะครับอ่ะ ให้ดูคร่าวๆก่อน <laughs> เลขบน เลขล่างนะครับเลขล่างเลขบนนะตัวเก่าตัวใหม่อันนี้เราคุยกัน เอ่อ หลังหวยออกเฉยๆนะครับยังไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำลงให้ดูแบบเต็มฉบับเลยนะท่านใดที่สนใจทางไลน์ก็แชทมาได้แล้วก็ในช่อง YouTube เนี่ยดีที่ดีที่สุดแหละครับเพราะว่าผมอธิบายเลขทั้งหมด ที่ไปที่มา ก็ เลขเลขเลขดับหัวหน้ามันจะยากเลยอ่ะท่านสมาชิกผมแจกแล้วนะนี่เนี่ยมันออกสี่หกใช่ไหมสี่บวกหกได้สิบอ่ะ เนี่ยดับศูนย์งวดหน้าไม่มีเลขศูนย์แน่นอน นะครับแล้วก็อันนี้สี่สี่ สี่บวกสี่ได้แปดงวดหน้าไม่มีเลขแปดในเลขล่างแน่นอน อ่ะจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ก็ท่านสมาชิกก็ทำเอาผมแจกมาเป็นปีแล้วนะครับ นะแจกให้ท่านสมาชิกดูและเลขดับดับชัวร์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เลขวิ่งก็ถูกทุกงวดอยู่แล้วแต่เมื่อกี้นี่มันเลขออกมันออกอย่างนี้นะ <laughs> ผมก็ยอมแพ้เหมือนกัน ผมโชว์ลอตเตอรี่ให้ท่านสมาชิกดูแล้วเมื่อกี้นี่ไอ้สามสี่อ่ะ นะครับสามสี่อ่ะนี่ไง มันออกสี่สี่จะทำยังไงได้ถ้าเลขอย่างนี้เนี่ย ยากนะครับอ่ะแนะนำให้ท่านสมาชิกไป นู่นเลยละครับ ฮานอยก็ได้นะครับเออลาวพัฒนาก็ได้นะครับเออมันพวกเลขพังพ้นอ่ะเขาไม่ล็อกเขาออกตรงๆแต่รัฐบาลไทยเนี่ยผมเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อเลขตัวเก่าออกสามครั้งอ่ะจำได้ไหมเธอออกเจ็ดแปดอ่ะสามสองครั้งซ้อนๆเลย และอันนี้ก็บองเบิ้ลอีกนะเนี่ยเบิ้ลอีกเนี่ย เบิ้ลไหมเนี่ย งวดที่แล้วเบิ้ลแบบนี้ งวดนี้เบิ้ลแบบนี้ เนี่ย เนี่ยใช่ไหม เขาไม่ให้เราถูกหรอกเออเชื่อเลยนะผมแนะนำท่านสมาชิกนะอย่าไปเล่นเลยการพนันไม่รวยหรอก อืมทำมาหากินดีกว่าขอบคุณครับอืมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ